นะ ทีนี้เรากำลังพูดถึงเนินอังคาร กลาง เนินอังคารกลางก็คือบริเวณฝ่ามือนั่นแหละ นะคะถ้าเคยดีก็กลับมาดีอีกถ้าคนนั้นตำแหน่งเลื่อนไวก็จะกลับมาเลื่อนตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ตอนนั้นถ้าเป็นดวงที่กำลังเลื่อนตำแหน่งมันก็จะกลับมาเลื่อนอีกครั้งหนึ่ง เนินอังคารกลางหรือราบอังคารเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน สำคัญที่สุดในฝ่ามือคือระบบเมตริกจะย้อนค่ะ บุคคลที่ล้มละลายหรือล้มเหลวพลาดพลั้งในชีวิตสมมุติไปเจอเส้นใจเนี่ยตอนอายุ40กว่า40จะเริ่มประมาณ42 43อะไรพวกเนี้ยแล้วเสร็จแล้วพอล้มแล้วเนี่ยกว่ามันจะฟื้นได้มันก็ไป48 49พอมาเจอ51ถ้ารู้ตัวล่วงหน้าหรือ บังเอิญไปทำตรงนั้นมันก็ฟื้นกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าไม่รู้ตัวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าบังเอิญเขาสู้ต่อไปแล้วหลังจากนั้นมาเขาก็ฟื้นอีกรอบนึงพอฟื้นอีกรอบพอ70ถ้าไม่ระวังตัวกูก็เจ๊งอีกรอบ นะคะเนี่ยแต่ถ้ารู้ตัวก็ไม่เป็นไร นะคะเส้นใจไม่เคยปราณีใคร แต่นี้พูดถึงเนินอังคารกลางนะคะ สามารถฟื้นตัวได้หรือไม่ก็ อยู่ที่เนินอังคารกลางหรือลาภอังคารถ้ามาดีอีกครั้งหนึ่งเรารู้ตัวล่วงหน้า เส้นตัดฝางบนฝ่ามือถ้ามีเส้นฝางหลายๆเส้นชีวิตจะเพิ่มความรันทดนะคะก็ตัดฝางเนี่ยตัดเรื่อยๆเรื่อยๆหรือคว่ำเรื่อยๆเนี่ยหรือคว่ำๆหงายๆนี่ก็เหนื่อย ตามจำนวนเส้นและรวมถึงระยะเวลาด้วยสมมติว่าลายมืออันนี้พูดเผื่อไปเลยนะคะ มันตัดเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งที่ลงไปนี่ปีแล้วนะ ถ้ามันตัดสัก5เส้นเป็นไงคะ ระยะเวลานานไหม วัดจากนี่ก็นานแค่นี้ก็เวลาตายได้แล้วเนี่ย นะฮะแต่ถ้าไม่ตัดอย่างนี้ มันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ คว่ำอย่างนี้ หมุนตายเลยถ้าเป็นทั้งสองมือ ธุรกิจถ้าเส้นตัดนะคะต้องระวังธุรกิจสูญเสียล้มละลายถูกออกจากงานถ้ามีงานก็หางานทำไม่ได้ถ้าได้ก็ได้งานไม่ดีพลาดพลั้งขาดทุนเสียทรัพย์ตำแหน่ง บั่นทอนถ้าตัดเส้นอาทิตย์ด้วยก็โดนคดีความเสียเปรียบสุขภาพไม่ดีเสียตัวถ้ามาตัดอังคารต่ำเข้ามาอีกเสียตัวรักรันทดอู้กู <laughs> เข้าใจใช่ไหม เนี่ยถ้ามาอย่างนี้เลยเนี่ย มาอย่างเงี้ยแล้วตัดเป็นแพรอย่างเงี้ยอ่ะธุรกิจก็นี่เอาความรักมาอีกเอาอุบัติเหตุมาอีกเครียดอีกตายไหม แค่คุณไปสมมติว่าไปทายเขาคำแรกแล้วพูดเขาตรงๆเขาบอกไม่ต้องพูดจบก็ได้แค่นี้ก็จะตายแล้ว <laughs> นะคะ ตัดขวางเลย ตัดเฉียงไม่ได้ นะคะถ้าตัดเฉียงดี นะคะถ้าตัดจำไว้นะคะถ้าตัดอย่างนี้ ถ้าตัดอย่างนี้ไม่ดีไม่ว่าจะตัดสั้นตัดยาวไม่ดีทั้งนั้นถ้าตัดขวาง แต่ถ้าอย่างนี้เขาเรียกเส้นเฉลียงดี นะคะถ้าอย่างนี้ได้จากเพศตรงข้ามแต่ถ้าอย่างนี้ นะได้จากงานของตัวเอง ตัดเฉียงทำให้เกิดตัว V ถือว่าดี นะคุณสังเกตลายมือพวกเศรษฐีสิ นี่ไง เฉียงไหม เนี่ยออกมาเฉลียงแล้วออกเป็นตัวอะไรฮะ คุณสังเกตนะคนที่รวยเนี่ยเขามีอะไรบ้าง ร่องผิวหนังเป็นไง วางแผน victory เกิด ผลงาน รู้จริงไหม เห็นไหมฮะทำงานหลายอย่างไหม connection นะคะเห็นไหม มือขวา เห็นไหม วางเส้นสมองตกอะไรตัดสินใจเร็วไหม วางแผนไหม ทำงานหลายอย่างไหม นั่นแหละเอาอย่างเขา <laughs> ได้เราก็วางแผนอย่างเขาถึงเราจะไม่ต้องเท่าเขาเราก็ถือว่าใช้ได้ เข้าใจไหมฮะ ไม่ต้องรอเกิดใหม่เอาชาตินี้แหละทำได้ นะคะ ศาสตร์ลายมือในระบบเมตริกต้องมีการวัดการคำนวณออกมาเป็นมิลลิเมตรและใช้ ทศนิยมอีก3ตำแหน่งของมิลลิเมตรจะต้องใช้เครื่องคิดเลข นะคะ ใช้ทศนิยมถึง3ตำแหน่งจากการคำนวณจุดอายุ ที่เนินอังคารกลางจะอยู่ที่อายุประมาณ 26-40 ปี และเมื่อย้อนอดีตกลับมาอีกครั้งก็จะอยู่ที่อายุประมาณ 50-65 60 ซึ่งทั้งสองช่วงชีวิตยังอยู่ในวัยที่สามารถสร้างตัวได้นะคะถึง 65 อะไรประมาณนี้สร้างเนื้อสร้างตัวหรือยังมีกำลังได้นะคะ แต่ถ้าผู้ใดมีเครื่องหมาย victory นะคะ victory เป็นอย่างเมื่อกี้นี้ก็ได้นะคะไม่ต้องเป็นอย่างนี้เรานี่ก็ได้ เนี่ย นะคะ เนี่ย มันเกิดจากตรงเนี้ยนะคะแต่เขาจะมาได้ตอน30กว่ามันอาจจะช้าไปสักนิดมันก็กลับมาอีกหนหนึ่ง นะกลับมาอีกหนหนึ่ง นะเขาก็จะดีอีกหนหนึ่งค่ะ นะคะ แต่คราวนี้กับเมื่อก่อนไม่เหมือนกันเพราะตอนนั้นอายุน้อยเงินมันก็ยังไม่เยอะเพราะตอนนี้เงินมันจะเยอะกว่า เข้าใจไหมฮะ คนนี้นะคะเรื่องงานเรื่องอะไรดีแล้วเขายังมีจุดเด่นเรื่องอะไรอีกคะ สังเกตเห็นมือนี้มีอะไรเด่น ใช่ ระเบิดเลย นะคะ ก็เรื่องของเขาเขามีเงิน ใช่ นะคะ นะคะถ้ามีเครื่องหมายลักษณะนี้เห็นไหมคะตัว V หรือเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้เปรียบประดุจเหมือนต้นไม้ที่สดชื่นได้น้ำนะคะจะโชคดีถึงพลั้งพลาดไปแล้วตอนอายุ40กว่าก็สามารถจะฟื้นตัวได้อีกแน่นอนแต่ถ้าไม่พลาดจะดีกว่าไม่ต้องมาสร้างตัวใหม่ นะคะ พอเข้าใจแล้วนะคือเนินอังคารกลางทำหน้าที่ย้อนอดีต นะคะย้อนอดีตเท่านั้นเอง